และ Minecraft ในวันนี้โลกของผมถูกพวก Enderman ชั่วร้ายยึดครอง ซึ่ง Enderman ที่ดีนั้นก็โดนเอาไปขังไว้ในคุกทั้งสามและเราจะต้องรวบรวมพลังของพวก Enderman เพื่อช่วยพวกเขาให้ได้และพอเรารวบรวมได้ครบทั้ง สิบสอง พลัง ประตูมิติก็จะเปิดออก และเราจะต้องไปจัดการจอมมาร Enderman ซึ่งมันจะโหดขนาดไหนเนี่ย ไปดูกันเลย เอาล่ะก็ตอนนี้เนี่ยช่องของเราก็มีระบบสมาชิกแล้วนะครับ ถ้าใครอยากมาเป็นชาว killer ด้วยกันนะครับผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากช่วยสนับสนุนช่องเนี่ยก็สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เลยนะครับผมมากด Super Thanks ตรงนี้เลยฮะ เอาล่ะ อะไรเนี่ย ปีศาจ Enderman เหรอ มันวิ่งหนีไปนะครับ แล้วยังไงต่อปึ๊บเฮ้ยหายไปกับ portal เลยว่ะ แล้วประตูก็ดับนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าให้เราลองต่อยไอ้กาดนี่เหรอ อาจจะได้บางอย่างที่ดีนะฮะคือตอนนี้เราโดนขังอยู่ใช่ไหมโอ้โหนี่ไงคุณผู้ชมอยู่ในคุกนะครับ เอาล่ะลองต่อยก็ได้ มาดิวะ ไอ้กาดเหรอฮะ จับเรามาขังไว้ทำไมเนี่ยฮะ เอ้ยเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย มาตายอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้ Enderman Gem เหรอ เฮ้ย ไหนดูสิ ถ้าเราได้สี่อันเนี่ย เราจะ craft เป็น Enderman Mob ได้นะครับ ซึ่งก็หมายความว่าสามารถแปลงร่างได้นั่นเอง เอาล่ะมา เฮ้ย เดี๋ยวนะวาร์ปอีกแล้ว แล้วก็มาตายตรงนี้นะครับ โอ้โห เหมือนล็อกไว้เลย เอาล่ะ ขออีกแค่อ่าสองอันครับวางมาเลยวางมาเลย เรียบร้อยอีกอันหนึ่งฮะ มาดิฟืบอันที่สี่ของเรา มาทีนี้เนี่ยลอง craft กันเลยดีกว่านะครับ จัดไป แล้วยังไงต่อฮะ เฮ้ย พอเราถือไว้เนี่ย เราก็จะสามารถแปลงร่างเป็น Enderman นะครับ แล้วก็คลิกขวาได้ไหมฟึบ เฮ้ย warp ออกมาได้เลยว่ะ โอ้โหเจ้าวันนี้แหกคุกสำเร็จครับ ถ้าเปลี่ยนไปช่องสองล่ะ อ๋อ คือแบบ คือร่างกลับเลยอะเอาล่ะฮะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้ใส่เข้าไปนะครับปุ๊บนี้อ่ะ เป็นพลังอันแรกใช่ไหมอุ้ยมันจะมีแบบน้ำยาเชื่อมตรงนี้ด้วย อ่าหนึ่งทับสิบสองนะฮะ หมายความว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้พลังของ Enderman มาสิบสองตัวนั่นเอง เพื่อเปิดประตูมิตินะครับ ไปสู้กับราชา Enderman โอเคครับผม แล้วตรงนี้มีคันโยกอ่ะ ขอโยกหน่อยละกัน เราโดนขังอยู่ที่คุกบนนี่เลยนะฮะ มีทางลงดีๆปะเนี่ย เอ้ย โปสเตอร์เหรอ โอ้โหโคตรเท่ ขออนุญาตลอง warp ลงดูนะครับนี่ เฮ้ย ตรงนี้ก็แบบโดนปิดอยู่อ่ะ แสดงว่าเราจะได้มาทีหลังปะจากวันนี้ลงมาข้างล่างสุดนะครับ เอ้ย Enderman เนาะ มาดิ เฮ้ยชาแล้วก็ต่อยได้เหมือนกันครับ อุ้ย มิติ Enderman พวกมันเยอะเนี่ย ผมว่าเราจะต้องหนีนะฮะ นี่ออกมาก่อน โอ้โห พอออกมาแบบบรรยากาศดูสดใสจัดเลยอะตรงนี้เหมือนจะมีหมู่บ้านนะครับสวัสดีครับลุง ผมมาแล้ว หมู่บ้านนี้ไม่โดนยึดของใช่ไหมเนี่ย มีอะไรในกล่องไหมเฮ้ย มีแอปเปิลทองเหรอ ในหมู่บ้านนะนะ โอ้สุดยอดจัดเลยว่ะ เฮ้ยไอตัวนี้คือตัวอะไรเนี่ย โอ้ shit เราสามารถสู้มันได้ไหมครับ อุ้ยคุณผู้ชม มันทุบได้ว่ะ ลุงลอยเลย เอาล่ะครับ นี่น่าจะเป็นแบบศัตรูตัวแรกที่เราเจอนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมน่าจะเห็นอาแถบด้านขวาใช่ไหม มันคือพลัง Enderman เนี่ยที่เราสามารถใช้ได้นั่นเองฮะ เฮ้ยผมจะต่อยมันเจ็บบ้างปะเนี่ย ฮัลโหล ต่อยมันไปต่อยมันไปเอ้ยโอ้โหมันทุบแล้ว Holy shit ผมคิดว่าเราควรหาอาวุธนะครับว่าแต่มีอาวุธหรือเปล่าเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเป็นตัวสีฟ้านะครับตรงนี้มี portal rune ขอดูของหน่อยครับอ่ากางเกงทองโอเคก็ยังดีนะขอแวะกลับมาหาของแป๊บนึงมีอะไรหรือเปล่าครับไม้กับเศษเหล็กเหรอได้อาวุธอ่ะเฮ้ยนี่ไงอาวุธของเราครับถ้าไม่มีเราจะสู้ยังไงเพราะตอนนี้เนี่ยพลังเรามีแค่แบบการ warp เองอะเอาล่ะหมู่บ้านเมื่อกี้อยู่ไหนนะตรงนี้ใช่ไหมครับไปกันเลยเฮ้ยเดี๋ยวที่ไหนวะเนี่ยโอเคถูกแล้วมาครับขอ Enderman ตัวนี้ก่อนแล้วกันเหมือนจะเป็นแบบว่าน้ำแข็งหรือเปล่าครับมาดิเฮ้ยใจเย็นนะซึ่งด้านขวาตอนนี้คือแบบแถบพลังเราหมดแล้วอะน่าจะใช้พลังไม่ค่อยได้ครับเออแต่ผมฆ่าได้แล้วว่ะมาดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหหิมะตกคุณผู้ชมหนาวจัดเลยหนาวสั่นเลยอะเก็บไว้ก่อนหนึ่งอันนะฮะแล้วเราจะต้องฟาร์ม gem คือถ้าเราอยากเป็นตัวไหนเนี่ยเพียงแค่เรารวบรวม gem ตัวนั้นมาสี่อันนะครับซึ่งไอตัวที่ทุบเราเมื่อกี้อยู่ไหนวะเนี่ยอ่านี่ไงเจอแล้วไอตัวทุบได้นะครับโอ้มีสี่ตาด้วยเหรอมาดิทุบแล้วยังไงแต่เรามีดาบฮะเอ้ยอู้หลบได้อยู่หลบได้อยู่โอเคครับสับไปเรียบร้อยนี่ได้มาแล้วตอนนี้เนี่ยมีน้ำแข็งกับทุบใช่ไหมเดี๋ยวหาเพิ่มอีกอย่างละสามนะครับนี่ไงสวัสดีครับแน่จริงก็มาดิวะคิดว่าเป็นน้ำแข็งแล้วเฟี้ยวเหรอเรามีดาบเหล็กเลยนะเว้ยโอ้ยเดี๋ยวหนาวอีกแล้วหนาวอีกแล้วคุณผู้ชมอุ้ยมันหนาวเกิน ถึงเวลาแล้วของ Enderman น้ำแข็งนะฮะไหนดูสิพลังของมันจะสุดยอดขนาดไหนครับได้มาสี่อันแล้ววางไว้แบบนี้เลยเรียบร้อยครับอันไหนเราแปลงร่างดูดินี่ Enderman น้ำแข็งใช่ไหมเราจะลองคลิกขวาไปดูครับฟืบเฮ้ยเป็นการปล่อย snowball นะฮะไหนลองดูดิปึ๊บโอ้นี่ไงมันก็จะมีแบบเมฆฝนนะครับทำให้มันหนาวนั่นเองผมว่ามันสุดยอดเหมือนกันนะเนี่ยเอาล่ะเดี๋ยวไปใช้ใส่ตัวนี้ดีกว่าไอตัวที่ชอบทุบนะครับ โอเคมาปล่อยไปครับฟึบโดนไปดิเออหนาวจัดหนาวจัดหนาวอีกรอบนึงครับทีนี้ก็หนาวยังไม่พอตบมันอีกเออขออีก gem นึงเฮ้ยจ๋าเรียบร้อยครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเฮ้ย Enderman Heat Blast ว่ะคือมันมืดใช่ไหมขอนอนก่อนเป็นตอนเช้านะฮะ เฮ้ยตัว Heat Blast ก็น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ยเพราะฉะนั้นคำนี้ก่อนเลย Enderman สายทุบนะครับฟึบนี่แปลงร่างไปดูเท่เหมือนกันนะไหน Heat Blast อยู่ตรงนี้แหละครับมาดิมาดิ ขออนุญาตนะครับคลิกขวาไปทุบไปดิเออโอ้โหบินเลยคุณผู้ชมทุบได้ครับไปอีกเออเฮ้ยเดี๋ยวๆถ้ามันเป็นตัวไฟเนี่ยมาโดนนี้มันน่าจะหนาวนะเอ้าตายแล้วอุ้ยเก็บมาก่อนเก็บมาก่อนแล้วตอนนี้เรากำลังโดน burn เลยครับโอเคใจเย็นนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราได้มาสามพลังแล้วนะครับเดี๋ยวไปใส่ด้านบนบ้างดีกว่าอ่า warp ขึ้นไปตรงนี้ได้หรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นประมาณตรงนี้ได้ไหมอ่ะอ่านี่ไงเอาวันนี้มาใส่กันดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวใครทำร้ายเราตอนนี้ผมไม่ธรรมดาแล้วครับผมสามารถทุบได้นะเออแล้วมันใส่ตรงไหนเนี่ยอันนี้ได้ไหม อุ้ยไม่ได้เหมือนรูปร่างมันจะต้องเป๊ะด้วยใช่ไหมอ๋อนี่นี่ไงรูปนี้นะครับปุ๊บนี่ใส่เข้าไปส่วน Enderman ตัวนี้เหรออันไหนวะอันนี้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อนี่ไงได้แล้วได้แล้ว Enderman หิมะนะครับตอนนี้เราใส่มาสามเหลืออีกเก้าแล้วด้านบนมีอะไรไหมโอ้โหไม่มีอะไรเลย มีชุดเกราะนิดหน่อยนะครับคือยังไงเนี่ยเราก็ต้องหาของให้ร่างต้นเอาไว้นะเพราะว่าพลังมันแบบใช้ไม่ได้ตลอดอะ และตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าถึงเวลาลุย dungeon แล้วครับโอ้โหนี่คือคุกเหรอนึกว่าปราสาทนะครับคุกที่เราจะต้องไปช่วย Enderman ตัวดีนั่นเองประเด็นนะเราจะขึ้นไปตรงไหนดีครับเนี่ยอันนี้ได้หรือเปล่าโอเคได้อยู่ได้อยู่แล้วก็ทีนี้หาทางเข้าฮะตรงนี้น่าจะได้นะฮัลโหลอุ้ยเหมือนจะมีของดีนะครับเนี่ยอุ้ยมี strength ด้วยขอเลยเอาละฮะตรงนี้แบบนี่ไงมีคนให้ช่วยนะครับอันนี้จะเป็นแบบ Enderman ตัวจิ๋วเหรอเอาล่ะช่วยยังไงดีวะด้านบนมีอะไรหรือเปล่าขออนุญาตเช็คดูนะครับเฮ้ยเดี๋ยวไอตัวนี้คืออะไรอ่ะเหมือนจะเป็นแบบ Enderman จอมเวทเหรอ Doctor Strange ป่ะนี่ขออนุญาตกินนะครับอ่ะมี strength ใช่ไหมมีแอปเปิลทองหลบลำแสงมันครับแล้วก็ตบไปเลยผู้ชายอุ้ยสองที่ตายเลยเหรอโอ้โหโคตรแรงเอามาดิมาดิขออนุญาตทุบบ้างครับเออใช้พลัง Enderman หน่อยแล้วก็แช่แข็งมันไปเฮ้ยมันบินได้ด้วยเหรอโอ้โหโกงเกินนะครับอันนี้เนี่ยบินได้ด้วยเหรอครับเนี่ยโอเคสอง gem แล้วอ่า gem ที่สามเร็วรีบมารีบมาก่อนที่พลัง strength มันจะหมดนะครับเออสามแล้วและอันที่สี่อุ้ยดูนะมาห้าเลยโอเคครับหลบลำแสงก่อนโอเคเอาหลบไม่ได้อีกเออยังไงเนี่ยฮะไอ้ Doctor Strange เจ้านี้ครับหมั่นไส้ตัวนี้ว่ะขอต่อไปด้วยเลยเรียบร้อยได้มาสี่นะครับวางไปแบบนี้แล้วก็ craft มาเลยไหนดูสิเฮ้ย Enderman แบบจอมขมังเวทว่ะ <laughs> ค่อนข้างเท่เลยคุณผู้ชมอ่ะบินไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าพลังของมันเนี่ยน่าจะเป็นปล่อยเลเซอร์ใช่ไหมครับลองก่อนฟืบคลิกขวาค้างนี่ไงฉาพลังเวทแล้วปล่อยไปอุ้ยเท่จัดเอาล่ะหาทางช่วยก่อน มาตรงนี้หรือเปล่าเฮ้ยตรงนี้ก็มีว่ะโอเคครับชาร์จพลังเวทนี่โอ้โหใช้พลังเหมือนกันเลยอะสะท้อนไปครับฟืบเราก็ใช้ได้เหมือนกันนี่จิ้วเฮ้ยมันยิงพร้อมกันสองตัวอุ้ยอันนี้โกงเกินไม่ได้แล้วหนาวไปตัวนี้เนี่ยเชิญหนาวไปเถอะนะ ชาร์จพลังปล่อยไป หรือจะเอาดาบตบก็ได้เหมือนกันครับจริงๆดาบตบก็แรงนะเอาล่ะตรงนี้ก็มีของในกล่องเหมือนกันเก็บมาก่อนเลย ไอ้พวกนี้มันเยอะจังวะเนี่ยฮะเยอะเกินขออนุญาตไล่ตบให้หมดนะครับถ้ามัวแต่แบบปล่อยพลังเนี่ยน่าจะไม่ทันการว่ะตรงนี้มีคันโยกครับทำอะไรได้เนี่ยโยกไปเขาบอกว่า barrier ที่มีเนี่ยถูกปลดปล่อยนะครับเฮ้ยได้แล้วเหรอแสดงว่าต้องกลับไปช่วยตัวนั้นแหละเอาล่ะ bye bye ครับมาทางนี้หรือเปล่าปลดปล่อยปลดปล่อยนี่ไงปลดปล่อยได้แล้วไปเลยเพื่อนเออนี่อุ้ยมันกลิ้งได้ด้วยเหรอหรือว่าเป็น cannonball หรือเปล่าเนี่ยขออนุญาตตามไปนะครับไปเลยไปเลยแล้วก็เหมือนจะเป็นประตู warp นะครับเนี่ยโอเคเราไปได้ไหมฟืบยืนเอาไว้นะฮะ แล้วก็อุ้ย warp มาได้ว่ะ เอาล่ะก่อนอื่นเลยขอฮิวหน่อยได้ไหมเจ็บจัดเลยครับปึ๊บโอเค เอาล่ะทำอะไรได้ เราสามารถแลกของกับมันได้นะครับเป็นแบบแลกตัวมันเองเหรออ่ะขอหน่อยละกันแล้วก็อันนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นแบบขวดยาเติมพลังนะฮะอันนี้เลเวลหนึ่งเหรอติดไว้หน่อยละกันเนาะอุ้ยอันนี้เลเวลสามคุณผู้ชมอุ้ยมันเดือดจังวะโอเคตอนนี้พลังเราเนี่ยมีอยู่ห้าตัวแล้วนะฮะอยากลองใช้ตัวเนี้ย Cannonball ใช่ไหมโยคันโยกนะครับ Cannonball ทำไงอ่ะ อ๋อนี่ไงแค่กดเนี่ยแล้วก็จะพร้อมกลิ้งเลยครับโอ้โห รู้สึกสุดยอดจังวะ เจ้าวันนี้ถึงเวลา Cannonball ไปกันดีครับโอ้โหรู้สึกสุดยอดอ่ะปึ๊บกลิ้งครับกลิ้งลงมาตรงนี้ได้เปล่าวะจะตายวะเนี่ยขออนุญาตลองนะครับแต่ว่าตกขนาดนี้ไม่น่ารอดนะเฮือขออนุญาตเก็บของเมื่อกี้นะฮะไม่รู้ว่าจะครบหมดหรือเปล่าแต่ว่าเก็บไว้ก่อนเออว่ะตอนนี้เนี่ยลองเติมพลังเลยไหมคลิกขวาไปนะครับฟึบเอ้ยอ๋อมันจะเป็นแบบขวดยาแบบนี้นั่นเองแล้วเวลาเรายืนเนี่ยมันก็จะเติมพลังนิดนึงนะครับอันนี้คือเลเวลหนึ่งโอเคขออนุญาตขึ้นไปด้านบนก่อนและก็ถึงเวลาสำหรับคุกอย่างต่อไปโอ้โหอันนี้เป็นแบบ feel Nether ป่ะเนี่ยมีสีแดงดำฮะขึ้นไปตรงนี้ได้เลยหรือเปล่าเฮ้ยยังขึ้นไปไม่ได้ว่ะเขารู้ว่าต้องหามุมก่อนตรงนี้ตรงนี้โอ้โหเนี่ยเป็นปราสาทแดงนะครับเฮ้ยผมมาอยู่บนนี้เลยเหรอขึ้นสูงไปเปล่าเอาล่ะมาขุดลงไปเลยครับขุดได้ไหมขุดได้ไหมขุดไม่ได้แต่ว่าน่าจะ warp ได้ครับ อ๋อนี่ไงเจอทางเข้าแล้วครับนี่เป็นปราสาทเลยเหรอฮะสวัสดีครับมีตัวอะไรเปล่านี่ไงตอนนี้ใครโดนขังอยู่เนี่ยขออนุญาตไปดูใกล้ๆนะครับเป็นแบบว่า Enderman อ่ะเจ้าสมุทรหรือเปล่าเนี่ยมีปลาว่ายเต็มเลยโอเคเราเหมือนจะต้องช่วยเอ้ยเดี๋ยวๆโอ้โหตัวนี้เหมือนผีเลยคุณผู้ชมเอาล่ะใช้พลังจอมเวทแล้วกันครับปล่อยพลังขึ้นเตาเอาไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวกินยา regen ก่อนเอาล่ะครับไหนลองนี้ดูดิกลิ้งครับผมกลิ้งและชนมันได้หรือเปล่าครับเนี่ยหุยชนได้ว่ะเออชนไปดิชนไปดิ เรียบร้อยครับโคตรแรงได้มาสองอันใช่ไหมขออีกสองได้เปล่าเราจะได้แปลงร่างนี่ทีนี้ใช้พลังนี่มั่งด้วยเป็นแบบแช่แข็งนะครับเออใช่ใน dungeon เนี่ยเราจะต้องหานี่ใช่ไหมเป็นแบบว่าอ่าคันโยกนะครับในการปลดปล่อยนั่นเองเฮ้ยว่ายังไงครับเนี่ยฮะไม่มันถึกจังวะโอเคสามแล้วแล้วตอนนี้สี่ขออนุญาตชนมันนะครับชนไปชนไปตายหรือเปล่าปึ๊บนี่เรียบร้อยเลยฮะ แรงมากอ่ะแล้วก็ถึงเวลาครับไปแบบนี้เลยครับนี่เป็นแบบพลังวิญญาณนะครับแปลงร่างดิเหมือนไอ้นี่เลยโกดฟรีกอะคลิกขวาไปครับปึ๊บนี่พลังสีม่วงที่มันใช้เนี่ยเราก็ใช้ได้เหมือนกันเป็นพิษหรือเปล่าฮะปล่อยไปตายอะยังปึ๊บโดนไปดิเฮ้ยไม่ตายทีว่ะเหมือนไส้ตบเลยครับนี่เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นคุกนะครับแต่ว่าเหมือนจะไม่มีอะไรนะคันโยกน่าจะอยู่ด้านบนอุ้ยอ่าขโมยของนี่หน่อยแล้วก็นี่ไงเจอแล้วครับคันโยกโยกไปเลยแล้วกันมาบาเรียถูกปลดปล่อยนะครับอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บเจ็บเจ็บขออนุญาตชนนะครับเออชนมันไป โอ้ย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  ทำไมพวกนี้มันโหดร้ายจังวะเออ ต้องโดน cannonball ซะหน่อยครับ และก็ทีนี้ลงไปข้างล่างกันเลยดีกว่าไปช่วยครับผมปลดปล่อยปลดปล่อยมาแล้วเพื่อนคลิกขวาไปครับไปเลยเพื่อนอะเดี๋ยวตามนะ ไปทางไหนปึ๊บนี่เราเปิดโหมดนี้ไว้ เหมือนเพื่อนจะขึ้นไปด้านบนนะครับแสดงว่ามีห้อง warp ปะดิเจ้านี้เราชนไว้ก่อนอึบเอาล่ะ หาของไปแลกครับ อ๋อนี่ไงประตู warp อยู่ตรงนี้ไปเลยว่าไปแลกของกันดีกว่าครับนี่แลกอะไรได้บ้างอ่ะสี่อันนะครับแลกตัวนี้แล้วก็น้ำยาครับผมโอ้ไม่ค่อยมีตังค์อ่ะเอาไว้ก่อนแล้วกันทำไมเราดูยาจกจังวะอยากลองเลยอ่ะ Enderman เจ้าสมุทรนะครับนี่มีปลาใช่ไหมพอเราคลิกขวาไปหุ้ยเป็นพลังฟองน้ำว่ะเท่ๆอยู่เท่อยู่ เฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมเจอตัว Heat Blast พอดีเลยว่ะขออนุญาตนะครับใช้พลัง Hydro เลยแล้วกันฟืบคลิกขวาไปนี่เป็นบอกว่าฟองน้ำนะครับก็โดนฟองน้ำไปดิตายหรือเปล่านี่เรียบร้อยเลยเป็นไฟเนี่ยโดนน้ำยังไงก็เจ็บครับโอ้ยแต่เราก็เจ็บเหมือนกันนะ ใจเย็นใจเย็นใช้พลังครับปึ๊บนี่ฟองน้ำพุ่งไปพุ่งไปอีกนะครับเอาให้มันตายได้มาสองแล้ว แล้วตอนนี้เริ่มเจ็บจริงแล้วมาใช้ดาบตบเลยแล้วกันครับมาดิเออ ดาบตบก็แรงเหมือนกันใช่ไหมล่ะ เฮ้ยเชอเรียบร้อยเลยครับได้ลูกตามาสี่ไหนดูสิขาไปแบบนี้นะครับ Enderman ไฟของเราซึ่งแบบเราจะได้กันไฟหรือเปล่าวะอ๋อนี่ไงได้อยู่ได้อยู่ สมแล้วนะครับซึ่งถ้าคลิกขวาเนี่ยนี่ก็จะเป็นแบบการปล่อยพลังไฟแบบนี้นั่นเองไหนลองโดนดูดิโอ้โหนี่คุณผู้ชมโดนเผาไปเลยครับน่าสงสารนะเนี่ยเออเผาไปอีกเผาไปอีกเออ เผาเสร็จครับใช้พลัง Hydro แล้วกันนี่โดนทั้งหมดเลย ทั้งร้อนทั้งเย็นและถึงเวลาสำหรับ dungeon อย่างต่อไปครับโอ้โหอันนี้มาดูใหญ่จังวะ มีความเป็นเหมือนแบบ Jungle Temple เหมือนกันนะเนี่ยขึ้นไปครับอ่าอุ้ยเดี๋ยวเกือบตาย ใจเย็นนะทางเข้าอยู่ไหนเนี่ยตรงนี้นะฮะสวัสดีครับนี่คือปราสาทอะไรหรือเปล่าโอ้ใหญ่เหลือเกินวิกอเหล็กกอเหล็กขออนุญาตครับเอ้ยตัวนี้เป็นกะโหลกเลยฮะวิน่ากลัวเกิน เอาละครับเดี๋ยวเราจะลองเป็นแบบว่าพลัง Hydro ก่อนแล้วกันเออพุ่งไปดิฟื้พลังขึ้นนะฮะพลังเจ้าสมุทรโอเคได้มาหนึ่งแล้วผมว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับพิษแน่เลยว่ะโอเคเข้ามาดูครับตัวไหนต้องช่วยเนี่ยตัวนี้เหรออุ้ยเป็นแบบ Enderman สายเขียวนะฮะได้เลยเพื่อนเดี๋ยวเรามาช่วยขออนุญาตฟาร์มของก่อนโอ้ยคันโยกอยู่ไหนอีกวะเนี่ยอุ้ยเจอระหว่างทางครับนี่ใช้พลังนี้มั่งฟืบพลังพ่อมดนะครับ Doctor Strange ชิวไปชิวอีกแล้วก็พลังไฟครับนี่หมันไส้เผาไปหมดเลยเออว่ะไอพวกนี้รู้สึกแบบพอโดนไฟเนี่ยตายเร็วมากเลยนะแสดงไฟมันแรงจริงอุ้ยนี่ไงคันโยกโหเจอโคตรเร็วมาดิครับจะเจออีกไหมเนี่ยฮัลโหล นี่ไงขออีกรอบนึงนะครับไฟฟืบนี่เผาไป ตายเร็วหรือเปล่า ปึ๊บโอ้โหเนี่ยแต่ว่าแบบไฟลุกเลยอะ ดูโหดมากนะฮะอุ้ยเรียบร้อยคุณผู้ชมครับเลยดีกว่าเป็นว่าพลังพิษใช่ไหมไหนลองดูสินี่หน้าตาแบบเดียวกันเลยฮะแล้วก็คลิกขวาไปพลังอาพิษ toxic นะครับฟืบปล่อยควันไปหรือว่ามันคือกินตดหรือเปล่าเนี่ยเขียวขนาดนี้เรียบร้อยเลยฮะเฮ้ยเอาไงฮะเราก็มีพลังแบบเดียวกันน่ะกระโดดซ้ำไปดิทำมาทำกลับไม่โกงลมควันครับลมควันเรียบร้อยฮะอุ้ยพลังหมดแล้วอะคือพลังเนี่ยถ้าเราใช้เยอะๆมันก็หมดได้เหมือนกันนะครับเอาล่ะมาช่วยไอ้สายเขียวด้วยไปเลยเพื่อนไปห้องวาร์ปใช่ไหมเฮ้ยตัวนี้ไม่เกี่ยวอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งเราตามเพื่อนเราไปดีกว่าถ้าจะไม่ผิดห้องวาร์ปก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับเฮ้ยตัวนี้ขวางอ่ะขวางทางทำไม ตายไปซะเรียบร้อยครับนี่โอเค ถึงเวลาวาร์ปไปแล้วมาครับขอแลกของหน่อยได้ไหมแลกเป็นไอตัวสายเขียวนี้นะฮะกดมาเลยแล้วก็น้ำยาไม่เคยจะพอเลยว่ะน้ำยาเนี่ยโอเคช่างมัน โยกคันโยกไปครับซึ่งตอนนี้อ่าแป๊บนึงนะเหลือกี่ dungeon วะน่าจะอีกหนึ่ง dungeon หรือเปล่าขอไปดูข้างบนหน่อยดีกว่าเอาที่เรารวบรวมมาเนี่ยมาใส่ไว้นะฮะ ตัวนี้อ่ะไฟใช่ไหมเฮ้ยตัวนี้อะไรวะเนี่ยดูอ้วนๆจัดเลยตัวนี้จอมขมังเวทครับนี่ได้แล้วตัวนี้พลังวิญญาณตัวนี้เหรอเดี๋ยวนะอันนี้น่าจะเถาวัลย์ถูกแล้วครับอ๋อนี่ไงนี่ไงไอตัวพิษปะโอเคเหลืออีกแค่สี่ตัวเท่านั้นนะครับแต่ว่าทีเนี้ยอยากลองพลังตัวนี้หน่อยพลังสายเขียวนะครับมันจะปลูกผักได้หรือเปล่าลองเลยแล้วกันสวัสดีครับลุงนี่ผมจะคลิกขวาไปนะเฮ้ยต้นไม้โตว่ะคุณผู้ชมสามารถทำ damage ได้ด้วยเห็นปะเฮ้ยพลังดอกไม้ช่อฮะลุงตายเลยนะเฮ้ยทำไปเล่นไปอ่าขอลองหน่อยครับพลังอ่าดอกไม้นะครับผมคลิกขวาไปนี่โดนดอกไม้แทงเป็นไงล่ะเอ้าแต่เราโดนแช่แข็งแต่เราก็ใช้ดอกไม้แทงเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ่าโดนแทงไปดิแทงนี่คือพุ่งเลยนะอุ้ยพลังหมดโอเคแป๊บนึงอย่างน้อยเมื่อกี้เนี่ยได้มาจาก dungeon นะครับป่าไว้หน่อยซินี่ เติมพลังนะครับเติมพลังเสร็จอ่ะตัวเมื่อกี้อยู่ไหนใช้ดอกไม้แทงไปดิครับ แทงตูดอะดอกไม้แทงตูด โอเคเดี๋ยวเราไปลุยต่อดีกว่า และนี่ก็น่าจะเป็น dungeon สุดท้ายของเราขอเติมพลังหน่อยครับอ่าเลเวลสามใช่ไหมปาไปเลยปุ๊บนี้ชาร์จแบตชาร์จแบตแล้วก็ warp เข้าไปเลยครับปุ๊บนี้เป็นไงเข้ามาตรงกลางเป๊ะว่ายังไงครับเนี่ยมีใครเอาเปล่าอุ้ยนี่ไงตัวที่เราต้องช่วยนะครับโอ้โหอ้วนตุ๊บเลยใช่เลยครับแล้วก็ตรงนี้โอ้โหก่อเหล็กเพียบเลยอะสุดยอดจัดตอนนี้เราใส่ก่ออะไรอยู่ทองนั่นเองโอเคเปลี่ยนแป๊บนึงนะเฮ้ยโอ้โหมาแล้วเหรอวิตัวยังใหญ่เลยผู้ชมทำไงดีอะลมควันมันแล้วกันนะครับนี่ลมควันไปแล้วก็ดอกไม้แทงตูดเออดอกไม้แทงตูดได้อยู่ครับไปไกลเลย warp หนีก่อนโอเค ทีนี้เนี่ยใช้พลังเวทนะครับเอ้าตายแล้วเหรอเมื่อกี้เราใช้พลังรัวเกินเหรอเนี่ย โอเคได้มาหนึ่งลูกแก้วนะครับต่อไปอ่าพลังนี้แล้วกัน Hydro ครับ Hydro พุ่งไปได้เปล่าดอกไม้แทงตูดอีกเออแทงมันแทงมันเฮ้ยตายตายอู้ โอ้ชิตคุณผู้ชมมันถึกเหมือนกันนะเนี่ยเราจะต้องใช้น้ำยาครับอ่ะเติมพลังอีกตอนนี้พลังมีเยอะไงใช้ไปเหอะไหนไปดูชั้นบนสิมีตัวอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลมควันมาเลยแล้วกันตัวนี้จุดวาร์ปนะครับไม่เกี่ยวแสดงว่าต้องไปทางนี้อ่านี่ไงอุ้ยออกมาข้างนอกเหรอมาลมควันมาไปดิครับโดนเจ็บหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าคลิกขวาไปให้หมดเลยอ่ะปึ๊บตายไหมตายไหมอุ้ยใช้พลังหมดแล้วมันยังไม่ตายเลยเหรอบ้าจัดคุณผู้ชมเฮ้ยเองไม่ตายเหรอฮะดาบมีก็ตบไปครับโดนลมควันขนาดนั้นไม่ตายเหรอเออนี่แล้วก็ทีนี้ดอกไม้แทงตูดแทงไปอีกแทงเยอะๆนะฮะเออเอาให้มันเจ็บอ่ะอุ้ยผู้ชมไอตัวนี้มันหนักจัดเลยว่ะต่อยแบบกระเด็นเลยอ่ะโอเคแป๊บนึงนะผมคิดว่าเราควรใช้ยาซะหน่อยนะครับปึ๊บมียาก็ต้องใช้ตบไปดิสเต็งของเราเรียบร้อยครับไอตัวนี้ถือเกินใช้หน่อยดิบีทม็อบเหรอมิสเตอร์บีทฮะโอ้โหดูดิมิสเตอร์บีทแบบตัวใหญ่จัดเลยอะซึ่งเหมือนจะสามารถต่อยหมัดที่แบบแรงมากๆได้นะครับโอเค อุ้ยเจอพอดีเลยว่ะมาขอต่อยหน่อยครับปุ๊บเออว่ายังไง uppercut หน่อยอุ้ย เหมือนมันจะกระเด็นอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ว่าพลังผมหมดแล้วงั้นก็ดาบเลยแล้วกันเยอะเหรอวะฮะเยอะแล้วยังไงอุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะแบบนี้ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เพราะฉะนั้นนะครับเติมพลังเลยแล้วกันมาโอเคพลังไฮโดรก็ได้พุ่งไปเออ ตายเรียบร้อยครับซึ่งผมคิดว่าด้านบนนี้น่าจะมีนะไอ้คันโยกเนี่ย นี่ไงเจอแล้วโอ้โหอยู่ซะสูงเลยนะฮะแบบบางทีมันก็สูงเกินเอาล่ะปลดปล่อยได้แล้วนะครับทีนี้หาของให้ตัวเองก่อนเดี๋ยวตายเอาล่ะสวัสดีครับตัวที่เราต้องช่วยอยู่นี่ใช่ไหมไปเลยเพื่อนเดี๋ยวเราตามไปเออวิ่งไปก่อนเลยซึ่งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยอยู่ตรงชั้นสองนะครับนี่ไงเฮ้ยเราหนีไปก่อนเลยได้ป่าวะไม่น่าดีไม่น่าดีเดี๋ยวมันข้ามขั้นเกินครับอ๋อนี่ไงมาแล้วไอ้เต้าอ้วนเฮ้ยเหมือนจะเป็นเชฟเลยนะเนี่ยโอเคปะ let's go ไปที่ dungeon กันดีกว่านะครับแล้วก็ทีนี้ขอคุยหน่อยเราต้องการอ๋ออุ้ยสี่อันนี่หว่าเอามาแลกใช่ไหมโอเคแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปฟาร์มแป๊บโอเคทีนี้เนี่ยพร้อมแลกแล้วครับอย่างแรกเลยขอตัวนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็เอานี้เนี่ยเลเวลสามใช่ไหมอยากได้ครับขอเลเวลสามหน่อยเอาล่ะแปลงร่างกันเลยครับนี่เป็นไอ้เต้าอ้วนนะฮะทำอะไรได้อะคลิกขวาไปเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนจะเป็นการสูบเลยอะเอาล่ะต้องลองดูครับว่ามันสูบอะไรได้บ้างนะเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนมันจะเป็นแบบประตูทั้งสี่ด้านเนี่ยมันครบแล้วปะน่าจะใช่นะครับแสดงว่าน่าจะเหลือตัวที่เรายังไม่เคยเจอรอบๆเนี่ยอีกสักสองตัวมั้งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวขอลองกินดูก่อนกินได้หรือเปล่านะครับเต้าอ้วนฟื้บกินเข้าไปเอ้ยไม่ใช่แลกของกินนี่กินได้ครับแล้วก็ปล่อยออกมาครับผมอุ้ยเท่จัดอะเหมือนอัพชาร์กเลยกินเข้ามาใช่ไหมทีนี้ฮะแล้วก็จะปล่อยลุงออกไปนี่กระเด็นเลยครับผมเอ้ยเดี๋ยวเราก็หาครบแล้วนี่หว่านี่ผมงงอะไรวะโอเคครบแล้วไปข้างบนกันดีกว่า เอาล่ะที่นี่ใช่ไหมที่เราจะต้องไปสู้กับ last boss นะครับโอ้ยได้ได้ขึ้นมาก่อนเอาล่ะตัวไหนเรายังไม่ได้ใส่ครับเนี่ยอย่างแรกก็คือไอ้เต้าอ้วนตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นแบบว่า ไอเชฟใช่ไหมไอนักกินนะครับผม อันนี้ก็คือตัว Hydro นั่นเอง และอันสุดท้ายนะครับ ไอตัวนี้นั่นเอง เรียบร้อยคุณผู้ชมจบวันนี้เนี่ย เราน่าจะเปิดประตูมิติได้แล้วใช่ไหม เอาล่ะ สู่ประตูมิตินะฮะ เพื่อไปสู้กับ last boss นั่นเอง ขอคิดก่อนเลย <laughs> จะเอาอะไรไปสู้บ้างครับ ซึ่งพลังที่ผมว่าดีเนี่ย ผมชอบไอ้ดอกไม้แทงตูดว่ะ แล้วก็ไอ้ตัวลมควันนะครับ อ่า ค่อนข้างโกงเลย ประมาณนี้ประมาณนี้ เตรียมขวดยาไว้นิดนึง ตัวพร้อมใจพร้อมนะครับ ไปกันเลยฟืบโอ้โห อะไรวะครับเนี่ย ปราสาท Enderman จริง มีแสงเหนือด้วยเหรอ แสงอโรล่า เอาละครับ ผมจะปาตรงนี้ไว้ใช่ไหม สองขวดนะครับ อันนี้ขวดหนึ่ง เอาแบบพร้อมสู้จะจัด มาดิ ไหนดูดิ ราชา Enderman เหรอ เออเดี๋ยวมาถึงก็ใส่ก่อนเลยเหรอครับ มาใช้พลังไปครับ ดอกไม้แทงตูด จงกระเด็นไปซะ แล้วก็เราก็จะว้าไปด้านหลังนะครับ ทีนี้เนี่ย อ่ะ เราจะลมควันมันนั่นเอง ลมควัน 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 เอาละครับ ตอนนี้เลือดกำลังลดนะครับ แล้วเราก็จะวาร์ปหนีอีกรอบนึง แล้วก็ใช้พลัง Hydro บ้างดีกว่า นี่ พลัง Hydro ไปครับ ฟืบ พุ่งไป พุ่งไป ทีนี้ลำแสงซะหน่อยแล้วกันนะครับ นี่จิ้ว อุ้ยเดี๋ยวๆผมโดนมัน โอ้โห ลำแสงมันโคตรใหญ่เลยวิน่ากลัวเกิน ลำแสงผมดูเล็กไปเลยอะเอาเป็นว่าดอกไม้ทิ่มตูดอีกรอบนึงก่อนครับ ดอกไม้ทิ่มตูด ดอกไม้ทิ่มตูด แล้วก็อ่าไฟเผา ไฟเผา เออ ให้มันโดนไฟไหม้หน่อยนะครับ ทีนี้วาร์ปหนีก่อน โอเค เติมพลัง เติมพลัง อีกขวดหนึ่งครับปาออกไป แล้วก็ทีนี้พลังน้ำแข็งนะครับ นี่ทำให้มันหนาวหน่อย หนาวหรือเปล่า หนาวหรือเปล่า โอเค หนาวอยู่นะครับ วาร์ปหนี วาร์ปหนีเสร็จแล้ว เอาดอกไม้แทง ดอกไม้แทง เออ ดอกไม้แทงครับ พลัง Hydro อีก เออ จมฟองสบู่ไปซะ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ใจเย็นนะฮะ โอ้ shit มาดิวะ อันนี้แหละ จมฟองตายไปซะ เรียบร้อยฮะ โอ้โห ตายไปเลี้ยว ได้อะไรปะอุ้ย นี่ไง เหมือนจะได้พลังมาเลยเหรอ โอ้โห คุณผู้ชม ราชา Enderman ว่ะ ค่อนข้างตัวใหญ่เลยนะ คลิกขวาไปครับฟื้บโอ้โหนี่ชาร์จแบต ชาร์จแบต ยิงเข้าไป ฟื้บพลังแสงนะครับวิเรานี่คืออะไรอ่ะ เป็นแบบไอ้นี่เหรอ ภาพโฮโลแกรมนะฮะ แล้วก็ประตูมิติที่สามารถกลับไปได้นั่นเอง ออกก็ว่าอยู่ ว่าอยู่ตรงกลางเนี่ย แล้วมันฮิวนะครับ เหมือนตรงกลางจะเป็นจุดฮิวพลังปะสุดยอดเลยคุณผู้ชม และตอนนี้เราก็ช่วยโลกได้แล้วนะครับ โดยการเป็นราชานั่นเอง ช่วยปะวะ ไม่รู้เหมือนกัน เอาไปนว่ากลับดีกว่า let's go ครับ เอาล่ะฮะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผม ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ